บอกเลยนะครับมีอดีตอายการสูงสุดคนหนึ่งคะที่อยู่ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาพูดสนับสนุนให้ไ่แก้กฎหมายมาตรา1นึท่านใหม่ก็บอกว่าแบบนี้เนะี่ยอดีตอายการบางคนทนายแผ่นดินบางคนเนี่ยนะบอกว่าการกระทําแบบนี้มันเข้าข่ายการกระทําความผิดนะครับแล้วก็เสียความรู้สึกต่อท่านใหม่ด่าเลยเลยนะครับนั่นก็เป็นคําตอบนะท่านใหม่คือใครคือหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเป็นเจ้า นะครับเรื่องของเพื่อไทยเปิดหน้าชกนะครับเรื่องของมาตรา1นึเรื่องของมาตรา1นึ 1, 6, เนี่ยชัดเจนนะมันเป็นกระบวนการการแตกหักนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอนาคตขององค์อิงด้วยหมายถึงอนาคตของเพื่อไทยด้วยใจเย็นนะเกมนี้มันแค่เริ่มนะครับแต่ที่สําคัญมันมีตัวแบบในยุคของทักษิณมันมีตัวแบบในยุคของยิ่งลักษณ์จุดจบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของดวงนะฮะที่เกิดขึ้นก็มีการวิวจารณ์นะครับบอกว่าอุ้งอิงเนี่ยจะไปไม่ถึงฝันนะครับแล้วก็ทักษิณจะทําให้อุ้งอิงเนี่ยเป็นคนทําให้ไปไม่ถึงฝันนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับทักษิณจะพาล่มจะพาล่มยังไง <S <S เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับสินแสเข่งชี้จุดดับของอุ้งอิงทักษิณฉุดนะฮะพาล่มไปไม่ถึงฝันแนะปล่อยให้ลูกสาวสู้เองดวงรุ่ง30ปีนะครับสินแสเข่งซึ่งชี้จุดที่อุ้งอิงนะครับทักษิณฉุดาพาล่มไปไม่ถึงฝันแนะปล่อยให้ลูกสาวสู้เองดาว รุ่ง30ปีถ้าแทรกแซงจบในปี2568นะครับเมื่อวันที่31ตุลาคมในชนามักนะหรือไทยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันหัวลาศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าได้วิเคราะห์เจาะลึกนะครับหลังพักเพื่อไทยประกาศเปิดตัวทีมหัวหน้าพักผู้อำนวยการพักเลขาธิการพักและประธานที่ปรึกษาอุ้งอิงแพร่ทองทานชินวัตร ทายาทคนสำคัญของคุณโทนี่นะครับทักษิณชินวัตรอาจจะก,ก้าวสู่คัน d ด d a และเธออาจจะก,ก้าวสู่คัน d เดตชิงนายกมตรีซึ่งถ้าเทียบดวงความแกร่งและมั่นคงบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จัน์โอชาถือว่าราศีดีไม่ห่างกันแต่จุดปัญหาความแตกร้าวอยู่ที่ดวงชะตาเหมือนกันซึ่งหากแก้ไขต้องรู้วิธีป้องกันประกอบกับประสบการณ์ และอำนาจบารมีที่แตกต่างกันหากสู้ก็สูสีกันได้แบบชชว์นะครับซินแสเข่งนะครับอ้างว่านะครับอง์อิงประกาศชัดเจนเป็นตัวแทนของทักษิณกลายเป็นเหตุนะครับภัยร้ายดับอนาคตทางการเมืองกับความหายนะที่สอแววแห่งความล่มสลายของพรรคทั้งที่ยังไม่ได้มีการประกาศเป็นคันดิเดต อย่างเป็นทางการเท่ากับชี้จุดสร้างศัตรูให้กับตนเองนะครับแตกแยกทางการเมืองล่วงหน้าซึ่งจุดเด่นในดวงชะตาของอุ้งอิงต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับห่วงใยครอบครัวได้แต่ชีวิตใครชีวิตมันต้องนำพาบิดาหรือคนในตระกูลเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะดวงคุณทักษิณตกนะครับดวงอับโชคไม่สำเร็จในชีวิต มีเงินล้นฟ้าแต่ไร้อำนาจอีก10ปี <c oughs> ก็ไม่พ้นบ่วงกรรมต้องดิ้นดนตลอดชีวิตนะครับถ้าหากอยากให้ตัวทำลายเป็นตัวทำลายดับอนาคตฝันลูกนะครับให้เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่สู้ด้วยภาวะของตนเองจะมีโอกาสที่จะได้เห็นอนาคตของลูกสาวรุ่งได้อีก30ปี ะะถ้าแทรกแซงจะต้องดับก่อนขึ้นตำแหน่งผู้นำไม่เกิน3ปีจบในปี2,568แน่นอนไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองทำให้ล่มแต่ล่มเพราะดวงคุณทักษิณฉุดกระชากให้ล่มสลายสินแสกล่าวแบบนั้นและเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณทักษิณทำไมจึงเป็นจุดสุดท้ายแห่งชีวิตการเป็นนายกอํานรีเมื่อปี2544 นะครับเป็นปีเสริมดวงได้รับตำแหน่งนายกและเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ปี2545ตลอด53ปีเริ่ม,มดวงตกแตกแยกในปี2546ตลอดหลายปีมีมรสุมที่เป็นอุปสรรคจนถึงปี2561นะครับเป็นปีเบียดเบียนและคิดว่าดวงจะดีในปี2563สินแซกเข่งนะครับได้กล่าวว่า ดวงชะตาของทักษิณทำไมไม่ถึงจุดสุดท้ายแห่งชีวิตเป็นนายกกนตรีตั้งแต่ปี2544นะครับเป็นปีเสริมดวงได้ตำแหน่งนายกมนตรีและมีผลกระทบตั้งแต่ปี2545นะครับตลอด53ปีเริ่มดวงตกแตกแยกในปี2546ตลอดปีมีมรสุมอุปสรรคจกนกระทั่งปี2561เป็นปีเบียดเบียนคิดว่าดวงจะดีในปี2565 แต่จังหวะชีวิตโงเ่เฮงคุณทักษินกลับมีผลกระทบก่อให้เกิดความล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จบวกแรงอาฆาตพยาบาทคา,างแคบสั้นและเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นจุดสุดท้ายแห่งชีวิตที่ต้องปล่อยวางและหาความสุขใส่ตนเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้วในรอบอายุบรรปลายอาจไม่จบเหยื่อคนสุดท้ายต้องรับกรรม ต่อไปในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสินแสเข่งเนี่ยก็ได้มีการวิ้พจารย์ดวงของอุคงอิงกับทักษิณบอกว่าอุคงอิงเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ที่จะมีดวงดีขึ้นรุ่งโรจน์เนี่ยสาปีนะครับแต่ถ้าเมื่อไหรก็ตามมีทักษิณเข้ามาร่วมหรือมาให้การสนับสนะุนอุคงอิงก็จะร่วงทันที ภายในปี2,568นะครับนั่นหมายความว่าจากนี้ไปนะขณะวันทําคลิปก็ไม่เกิน4ปีนะครับนั่นหมายความว่าก็จะเกิดการแ๊กเกิดขึ้นนะวายง่ายนะครับนั่นเป็นคำทานายนะคำทานายของสินแสนะที่ทํานายเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับเชื่อได้ไหม50 50 นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจจุดปลายทางขององ้์งอิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าดวงเป็นแบบนี้สนใจจุดปลาอยทางของอุ้งอิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าดวงเป็นแบบนี้เป็นเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะครับการที่ทักษิณเอาลูกสาวของตัวเองมาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคนะครับอย่างเป็นทางการโอกาส ที่จะชนะการเลือกตั้งมีไหมมีฮะไม่ใช่ไม่มีนะมนะีแต่จุดจบจะเหมือนใครมีโอกาสจะจุดจบเหมือนยิ่งลักไหมมีสูงมากนะครับถึงแม้ชนะการเลือกตั้งจุดจบก็จะเหมือนกันนะครับเพราะเรื่องของการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของอํานาจนะครับสินแสไม่ต้องดาวศิสินแสไม่ต้องพูดออกมาทิศทางเดียวกันเพราะอะไรมันมีตัวแบบตัวแบบมาจากไหน ะะถ้าอ้างอิงทางทฤษฎีก็มีตัวแบบมาจากทักษิณมีตัวแบบมาจากยิ่งลักษณ์นะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันย่อมเป็นเนกาทีฟซัมเกมและหลักที่เขาเดินเนี่ยเขาทําแค่1นึ่งรีแบนดิ้งนะฮะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียลักษณ์เป็นทฤษฎีเดียวก็ทําเป็นทฤษฎีรีแบนดิ Re ้งนะ,ะเปลี่ยนแบรนด์นะฮะเอาโมรีามาพัฒนาอีกรอบหนึ่งอ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่เพื่อดึงคนเข้ามาสนับสนุนพรรคแต่มันยังคงเป็นซิมบลิกเดิมหรือเสียลักษณ์เดิม ที่เกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยนะครับพลังอะไรครับเรวมอะไรของเค้าเนี่ยพลังท่านสมัยเก่าที่มีสมัครสุนตโรเวสท,ที่โดนยุบพักไปนะครับและคราวนี้มาเป็นเพื่อไทยก็เป็นเสลักโลโก้เหมือนเดิมและที่สําคัญมุ่งในเรื่องของแก้การแก้ไขามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งเป็นกฎหมายดูหมิ่นเยียดยามอาฆาตมาดรลายสถาบันพระมหากษัตริย์ใครกระทาย่อมมีความผิดตามกฎหมายชัดล่าสุด หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนบอกเลยนะครับมีอดีตอายการสูงสุดคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาพูดสนับสนุนให้ไปแก้กฎหมายมาตรา1นึ 2. ท่านใหม่ก็บอกว่าแบบนี้เนะี่ยอดีตอายการบางคนทนายแผ่นดินบางคนเนี่ยนะบอกว่าการกระทําแบบนี้มันเข้าข่ายการกระทําความผิดนะครับแล้วก็เสียความรู้สึกต่อท่านใหม่ดาเล่เลย,เลย น,นั่นก็เป็นคําตอบนะท่านหมายคือใครคือหม่อมเจ้าจุลเจมิมยุคนเป็นเจ้านะครับเรื่องของเพื่อไทยเปิดหน้าชกนะครับเรื่องของมาตรา1นึเรื่องของมาตรา16เนี่ยชัดเจนนะมันเป็นกระบวนการการแตกหักนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอนาคตขององค์อิงด้วยหมายถึงอนาคตของเพื่อไทยด้วยใจเย็นนะเกมนี้มันแค่เริ่มนะครับแต่ที่สําคัญมันมีตัวแบบ ในยุคข,ของทักษิณมันมีตัวแบบในยุคข,ของยิงลักษ์จุดจบก็คงจะไม่ต่างกันสาเหตุเกิดจากอะไรทําไมจุดจบไม่ต่างพักกันเพราะการเมืองคือการสแสวงหาอํานาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอํานาจอํานาจที่ยิ่งใหญ่คืออํานาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึง้งก่อนจะมอบอํานาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ฝันไฟในฝันอันเหลือเชื่อขอสู้สึกทุกเมื่อไม่วันไหวขอทนทุก ฟันพร้อมไัยด้วยใจทะนงจะแนวแน่แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็น สร้างสิ่งที่ควรไม่เรรวนเพราวะผาหวังคิดกัง i you มันใจรักชาติองอาจครันโลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ ยืนหยัดสู่ไปไฟประจันยอมอาสันก็พระปองเถิดพ้องไทย